โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์โดยผมเจตคลึงลูกหนังครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับบิ๊กแมตช์ก็จะเลือกเอาเกมคู่ใหญ่ที่สุดในแต่ละค่ำคืนมาวิเคราะห์วิจารณ์ตามสไตล์คลึงลูกหนังครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube คลึงลูกหนังด้วยนะครับก็100ถึง 50,000 sub อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เขาปิดกั้นการมองเห็นหรือเปล่านะครับยังไงฝากด้วยนะครับขอบคุณโฮมสบายสเตย์ครับรีสอร์ทสุดชิลบนเส้นวังน้ำเขียวอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่230 กิโลเมตรขับรถราวๆ3ชั่วโมงเศษนะครับผมมีราคาพิเศษให้กับแฟนคลึงครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจและเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับแน่นอนบิ๊กแมตช์ต้องไปที่เวลาตี 2ตรงนะครับฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นก็เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศครับแคเมรูนครับทีมเจ้าภาพจะเจอกับอียิปต์แคเมรูนเนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะแกมเบียมา 2-0 นะครับสภาพทีมแน่นอนตัวหลักอยู่ครบนะครับประตูอย่างอันเดรโอนาน่าจากอาจักอัมสเตอร์ดัมนะครับตรงกลางมีฟองอองกิซ่าจากนาโปลีครับแนวรุกก็คาวเอกัมบี้จากโอลิมปิกลียงรอบที่แล้วเนี่ยเหมาคนเดียว2ประตูนะครับแนวรุกนำโดยบังซองอาบูบาก้าครับกองหน้ากัปตันทีมครับที่นำเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ตอนนี้นะครับรวมไปถึงเอริกมักซิมชูโปโมติงครับนี่ก็เป็นหัวหอกจากบาเยิร์นมิวนิก ฝั่งของทีมอย่างอียิปต์นะครับรอบที่แล้วเอาชนะโมร็อกโกมา 2-1 ต้องเล่น 120 นาทีครับตัวหลักก็มีอาเมดเอกาซี่ครับกองหลังจากอัลอิติฮัดตรงกลางโมเมดเอลนินี่จากอาร์เซนอลครับข้างหน้ามีโอมามามูดนะครับแนวรุกจากม้าขาวสตุตการ์ดโมฮัมเหม็ด มุสตาฟาโมฮัมเหม็ดนะครับแนวรุกจากกาลาตาสรายครับและแน่นอนสตาร์หมายเลขหนึ่งของทีมนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าจากลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นตัวชูโรงครับนี่เป็นการ rematch คู่ชิงชนะเลิศเมื่อปี 2017 นะครับตอนนั้นแคเมรูนเอาชนะ 2-1 ครับคือว่าไปถ้าดูจากดีกรีเนี่ยไม่ห่างกันเลยครับแคเมรูนเป็นอดีตแชมป์5 สมัยนะครับผลสุดท้ายก็คือ 2017 ในขณะที่อียิปต์เป็นชาติที่คว้าแชมป์ทวีปได้มากที่สุดนะครับคือ 7 สมัยครับแต่ว่าผลสุดท้ายต้องย้อนไปปี 2010 นะครับแล้วจะว่าไปอียิปต์นี่เล่น 120 นาทีมา 2 รอบติดเลยครับรอบที่แล้วก็ดวลจุดโทษนะครับเอาชนะไอวอรี่โคสต์แล้วก็รอบล่าสุดก็เอาชนะโมร็อกโกใน 120 นาทีเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆสภาพร่างกายน่าจะเป็นรองฝั่งของแคเมรูนเล็กๆเกมนี้เล่นในบ้านของแคเมรูนด้วยครับแคเมรูนเป็นทีมที่ยิงประตูได้มากสุดในทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับผมดูแล้วเนี่ยเกมมาถึงจุดนี้นะครับอาจจะยื้อไปยื้อมาเกมมันใกล้เคียงครับ คือฟอร์มอียิปต์อาจจะดูเป็นรองเล็กน้อยแต่ว่าผมว่ามาถึงในรอบนี้แล้วครับสภาพทุกอย่างเป็นใจกับแคเมรูนจริงๆนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับถ้าแคเมรูนจัดการโมฮัมเหม็ดซาร่าอยู่นะครับผมมองว่าเกมรับอียิปต์ไม่น่าจะเอาเกมรุกแคเมรูนอยู่ครับพวกอบูบาก้าคาวเอกัมบี้น่าจะหาเหลี่ยมหามุมเข้าไปยิงได้ครับวัดใจไปที่ทีมหมอผีแคเมรูนครับผมมองว่าจะเบียดชนะได้อย่างใน 90 นาทีนะครับเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับให้เชียร์แคเมรูนเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย